ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้างานแล้วนะครับกำลังก่อสร้างเลย พันหกร้อยวัตต์นะครับ ก็ดึงจากแบตประมาณสามเก้าสิบสองแอมป์นะครับสองพันวัตต์มีกระชากเรื่อยๆนะครับ ก็คือเครื่องตัดไฟเบอร์เนี่ยคือใช้งานได้สบายอยู่แล้ว เรามาดูที่หน้าจอแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับอินเวอร์เตอร์ SunD นะครับ On Off Grid สิบจุดสอง กิโลวัตต์นะครับกับแบตเตอรี่ Meta เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ฮาวนะครับสองโมดูลนะครับสองโมดูลก็เท่ากับประมาณ สิบสี่อ่า สิบสี่จุดสี่ กิโลวัตต์ฮาวนะครับตอนนี้ผมมาตามหาผู้รับเหมานะครับงานหน้างานก่อสร้างแล้วตอนนี้ผมก็เจอแล้วอยู่หน้างานก่อสร้างเขากำลังขุดเจาะแล้วก็มีตัดไฟเบอร์แล้วก็เดี๋ยวต้องมีเชื่อมแน่นอนครับเพราะว่าขึ้นโครงเหล็กอย่างนี้ แล้วก็มีแคมป์คนงานอยู่นะครับเขาน่าจะใช้ต้องการใช้ไฟในตอนกลางคืน แล้วก็ที่เห็นเห็นมองไกลๆน่าจะเป็นปั๊มบาดาลครับปั๊มน้ำแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ ถ้าเขาไม่ได้ใช้เนี่ยเราสามารถเอามาชาร์จกับอินเวอร์เตอร์ได้เลยตอนกลางวันก็คือประหยัดไฟเลยไม่ต้องใช้ไฟบ้านชาร์จ กลางวันก็ใช้ไฟแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จแล้วก็ถ้ามีการใช้งานก็เอาไฟแผงไปใช้งานกับแบตผสมช่วยกัน พอไม่ได้ใช้มันก็ชาร์จเก็บไว้ในตอนคืนได้อันนี้สำหรับหน้างานที่ มีปั๊มนะสามารถถอดมาใส่ได้เลยแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็สามารถเอามาชาร์จไฟบ้านแล้วก็ เอามาใช้เฉพาะแค่แบตดึงจากแบตไปใช้ในตอนกลางวันได้ แล้วก็ตอนกลางคืนมันก็ยังเหลืออยู่เราก็สามารถใช้ในแคมป์คนงานตอนกลางคืนได้ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะมีผู้รับเหมานะครับหัวหน้าผู้รับเหมาแล้วก็ เจ้าของที่นะครับเดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตเขาแล้วก็ลองให้เขา test นะครับแล้วก็น่าจะใช้แทนเครื่องปั่นไฟที่เห็นอยู่นะปั่นไฟเขาใช้เครื่องปั่นไฟอยู่ตัดไฟเบอร์ไอ้ตัวเนี้ยประหยัดกว่าเครื่องปั่นไฟแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าแบตสองลูกก็ประมาณใช้ไฟได้ สิบสี่จุดสี่ หน่วย ก็ตกในการชาร์จก็ลูกก็สี่สิบห้าบาทสองลูกก็เก้าสิบบาทชาร์จเต็ม ซึ่งประหยัดกว่าแน่นอนก็เดี๋ยวผมจะลองให้เขาตัดไฟเบอร์แล้วก็พอเขา test ตัดอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เขาใช้ในตอนกลางคืนกับแคมป์คนงาน เราก็จะมาดูว่ามันจะถึง เช้าไหมถ้าเขาใช้ในตอนกลางคืนด้วยแล้วเนี่ยแผงเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเขาไม่น่าใช้หรอกครับเดี๋ยวจะขอถามเขาแล้วว่าถ้าเขาไม่ได้ใช้ก็เดี๋ยวเอามาชาร์จกับอินเวอร์เตอร์ได้เลย สำหรับหน้างานใครมีก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ให้เขา test อยู่ ก็จะเป็นเครื่องตัดไฟเบอร์นะครับก็มีเหล็ก หนาอยู่ครับตอนนี้กำลัง test อยู่หลายหลายเส้นครับจะปล่อยให้เขา test ไว้ แล้วเดี๋ยวถ้าเขาตัดเสร็จเดี๋ยวผมจะ ให้เขาทิ้งไว้ใช้งานตอนกลางคืนครับ อันนี้ใช้แทนเครื่องปั่นไฟอยู่นะครับมาดูที่หน้าจอครับ โวลต์มี ห้าสิบห้าจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอดูเขาตอนเขา ตัดไฟเบอร์นะครับ โหลดประมาณ สองพัน วัตต์นะครับกระชาก มีกระชากบ้างนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับประมาณนี้ ดึงกระแสจากแบตอยู่ที่ สามสิบสี่ แอมป์นะครับ กินนิ่งๆ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับไม่มีปัญหา โวลต์แบตก็ยังอยู่ ห้าสิบห้าจุดเก้า อยู่ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานจริงๆนะครับ กำลังก่อสร้างเลย พันหกร้อยวัตต์นะครับ ก็ดึงจากแบตประมาณ สามสิบเก้า สิบสอง แอมป์นะครับ สองพัน วัตต์ มีกระชากเรื่อยๆนะครับ ก็คือเครื่องตัดไฟเบอร์เนี่ยคือใช้งานได้สบายอยู่แล้ว เรามาดูที่หน้าจอแบตเตอรี่นะครับ ทั้งสองลูก ตอนนี้ balance กันอยู่ครับ เดี๋ยวรอนอนตอนถอดเชื่อมนะครับ ดึงมันจะ balance กันครับแบ่งกัน ลูกนี้หกร้อยวัตต์นะครับ ลูกนี้พันวัตต์ มันจะสื่อสารคุยกันครับ มันจะแบ่งกันจ่ายนะครับ ลูกนี้ดึงไปยี่สิบแอมป์ ลูกนี้สิบสี่แอมป์นะครับ สิบห้าแอมป์ เดี๋ยวมันจะสลับกันอยู่แล้ว โมดูลอ่า โวลต์แบตก็เท่ากัน ห้าสิบหกจุดห้า ตัวบนก็ ห้าสิบหกจุดห้า นะครับ เท่ากัน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานจริงๆครับ ก่อสร้าง เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาตัดไปก่อนครับ แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูวิธีนะครับ อันนี้โวลต์ประมาณ ห้าสิบหกจุดห้า เดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ อันนี้ให้เขา test ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาลงให้เขาใช้ตอนกลางคืน เมื่อกี้ก็คุยกับผู้รับเหมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขา ลอง test นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเขา test เสร็จ test ตัดไฟเบอร์แล้วก็มีเชื่อมด้วยนะครับ เดี๋ยวเขา test เสร็จแล้วผมก็จะเอาอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่ชุดของก่อสร้างนะที่เราเอามาให้เขา ก็จะเอามาไว้ใต้แผงนะครับ แล้วก็แผงเนี่ยมันมีหกแผง เขาใช้อยู่ประมาณสี่แผงกับปั๊มนะครับ แล้วอีกสองแผงก็เหลือ เจ้าของที่เขาก็อยู่พอดีเขาบอกว่าเนี่ย เอามาชาร์จได้ไหมผมก็บอกมันชาร์จได้อยู่แล้ว ผมก็เลย เดี๋ยวจะจับตอนที่ไม่ใช่ปั๊มนะครับ เดี๋ยวจะจับ หกแผงเนี่ยมาอนุกรมทั้งหมดเลย แล้วก็มาชาร์จอินเวอร์เตอร์ในตอนกลางวัน ส่วนถ้าตอนกลางวันเขาอยากใช้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าแผงเหลือมันก็ชาร์จลงแบต แต่ว่าถ้าแผงผลิตพอมันก็แผงจ่ายหลุดก่อน ถ้าไม่พอมันก็ดึงแบตมาผสมช่วย แต่ถ้าเหลือมันก็ชาร์จอยู่แล้ว แล้วก็เก็บไว้ใช้ตอนกลางคืนได้เลย อันนี้คือเราประหยัดเลยไม่ต้องใช้ไฟบ้านเลย แผงเราก็ประยุกต์ใช้ได้เลย เรามีพอดีแล้ว เราก็ไม่ต้องยกไปยกมาใช้แผงชาร์จได้เลย อันนี้ก็กำลังแก้อนุกรมอยู่ครับ ทั้งหมดหกแผง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่ก่อสร้างมีแคมป์คนงานครับ มีปั๊มน้ำอยู่แล้ว เอาไว้ใช้น้ำ แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ผ่านอินเวอร์เตอร์แล้ว ที่ใช้ผ่านอินเวอร์เตอร์ก็มีเครื่องตัดไฟเบอร์ เครื่องเชื่อม แล้วก็ อุปกรณ์แสงสว่างที่เราใช้ในตอนกลางคืนพวก อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ก็ชุดนี้เหมาะเลยสำหรับผู้รับเหมา เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เขาใช้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งระบบให้ผู้รับเหมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เซตนี้ก็แบตเตอรี่สองลูกนะอินเวอร์เตอร์หนึ่งตัว ใช้แผงจากปั๊มที่เหลือนะครับ ก็คือตอนนี้ผมจับอนุกรมกันทั้งหมดหกแผงนะครับ อนุกรมกัน โวลต์แผงก็จะอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบสี่โวลต์ครับ แบตเตอรี่ตอนนี้มีห้าสิบหกโวลต์นะครับ กระแสชาร์จก็สิบแปดแอมป์ แผงที่ผลิตได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ดูที่หน้าจออินเวอร์เตอร์ ชาร์จอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า แอมป์ครับ ห้าร้อย วัตต์ หน้าจอแบตเตอรี่นะครับ แปดถึงเก้า แอมป์ กระแสชาร์จก็ลูกละห้าร้อยวัตต์นะมันจะ balance กันนะครับ อันนี้ก็เป็นอุณหภูมินะครับ เอส โอ ซี แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ อุณหภูมิของในแบตเตอรี่นะครับ ยี่สิบเอ็ด องศา ยี่สิบแปด องศานะครับ ทั้งสองลูก ก็ถือว่าปกตินะครับของแบตเตอรี่ แล้วก็ ถ้าผู้รับเหมาหรือคนงานก่อสร้างเขาจะใช้ อันนี้ผมจะ on ระบบไว้ให้เขาเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้คือพื้นที่ไม่มีการไฟฟ้าเข้านะครับ ก็คือจะมีแค่อินเวอร์เตอร์ระบบอินเวอร์เตอร์อย่างเดียว ตอนแรกเขาใช้เครื่องปั่นไฟ แต่อันนี้ผมเอามาแทนให้เขาให้เขาทดลองใช้ อันนี้ก็ปลั๊กออกมาก็สามารถเสียบใช้งานได้เลย แต่ว่าสำหรับถ้าพื้นที่ไม่มีแผงจริงๆ ใช้แค่แบตเตอรี่อย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็เราก็ชาร์จที่บ้านแล้วก็เอามาใช้ที่นี่ แต่ถ้าหมดเราก็กลับไป อุปกรณ์ก็จะแถมให้ฟรี แต่ว่าถ้ามีแผงเนี่ยเราประยุกต์ใช้ได้เลย เราก็ไม่ต้องยกกลับไป ว่าเราก็ต่อแผงจากปั๊มเนี่ย เพราะช่วงที่เราไม่ใช้ปั๊มเนี่ย เราต่อแผงมาชาร์จแบตได้ มันก็จะประหยัด มันก็จะไม่เสียฟรีนะครับ เอาประยุกต์ใช้ อย่างแผงที่เราใช้มันเป็นซันพาวนะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์ ทั้งหมดหกแผงนะครับ ก็ถือว่าเหลือๆชาร์จลงแบต ถ้าช่วงที่คนงานใช้ก็สามารถเสียบได้เลย มันก็จะดึงแผงไปก่อน ถ้าแผงผลิตพอก็ดึงแผงไปจ่ายอย่างเดียว แผงเหลือก็ชาร์จลงแบต แผงผลิตไม่พอก็ดึงแบตไปช่วย ถ้าช่วงแผงหมดมันก็จะใช้แบตจนถึงที่เราตั้งไว้ก็คือ สี่สิบหก โวลต์ก็ตัดดับ ก็อันนี้คือระบบณที่นี้นะครับ ที่มันทำงาน แต่ถ้าหน้างานที่ไม่มีแผงไม่มีการไฟฟ้าเลย ใช้แบตอย่างเดียวมันก็จะดึงถึง สี่สิบหก โวลต์ แบตหมดก็จะดับเครื่องนะ แล้วเราก็เอากลับไปชาร์จไฟบ้านได้เลย เซตนี้ก็ แปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ได้แบตสองลูก แล้วก็อินเวอร์เตอร์ สิบจุดสอง หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์แถมฟรีนะครับ ทั้งหมด ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เซตนี้สำหรับผู้รับเหมานะครับ พิเศษใช้เครื่องตัดเครื่องเชื่อมไฟเบอร์ได้สบายสบายนะ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกของคนงานครับ ประหยัดกว่าเครื่องปั่นไฟแน่นอน ชาร์จรอบนึงก็ถ้าไฟบ้านปกติก็ตกละลูกละสี่สิบห้าบาท สองลูกก็เก้าสิบบาท ซึ่งประหยัดกว่าค่าน้ำมันหลายเท่านะครับ ถ้ามีแผงก็ไม่ต้องไปเสียฟรีเลย ใช้แผงชาร์จเอา ไม่ต้องใช้ไฟบ้านครับ ก็สนใจทักเข้ามาได้เลยครับ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์แอด หรือว่าโทรมาปรึกษาฟรีนะครับ